สวัสดีค่ะ คือดิฉันคือ แฟนคนที่ มี
มีเรื่องกับสุนัข
เรื่องกับสุนัขที่เป็นข่าวที่กำลังดังตอนนี้นะคะคืออยากจะ ขอความร่วมมือค่ะ ตอนนี้ไอ้ เรื่องเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมแล้วเรื่องถึงตำรวจแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตาม กฎหมายแล้ว อยากจะขอความเห็นใจ เพราะว่าตอนนี้ รู้สึกว่า ไม่ปลอดภัย เหมือนจะมีการ อย่างที่บอกอะทำร้ายร่างกายแล้ว ที่มันเกิดเรื่องขึ้นมาก่อนหน้านี้ หมาตัวนี้มันมีการกัดลูกที่ฉันมาก่อนแล้วก็เรื่องมันไม่ค่อยจะจบ แล้วคลิปที่ออกไป มันมีไม่หมด ที่ทุกคนเห็น ก่อนหน้านี้มันจะมีคลิปการสนทนาการเตือนกันก่อนแล้วก่อนที่จะมีการทุบหมา ก่อนที่จะมีการทำร้าย อยากจะขอความเห็นใจทุกคนนะคะโลกโซเชียลทุกวันนี้มันมีสองคนเราอยู่ดีๆไม่มีทางที่จะเดินไปทุบหมาแน่นอนถ้ามันไม่มีเรื่องไม่มีอะไรมาก่อน เพราะว่าตอนนี้ ลูกก็ยังฉีดยาไม่ครบเลยยังเหลืออีกเข็มนึง อยากจะ ขอความเห็นใจค่ะ มันหลายเรื่องมันหลายเรื่องมีทั้งเรื่องจะทำร้ายร่างกาย ทั้งเมื่อวานมีไม่รู้ว่ามาจากไหนกันแน่แต่คือ จากเรื่องของ หมามันจะเป็นเรื่องของคนแล้วตอนนี้เหมือนตะกี้มีผู้หวังดีเขาเดินมาบอกว่ามีขับมอเตอร์ไซค์มา ให้เดินมาบอกว่าพี่พอดีพี่นักข่าวเขามาพอดี ให้พี่นักข่าวช่วยอยู่เป็นเพื่อนให้หน่อยเพราะถ้าพี่นักข่าวอยู่เนี่ยคงไม่มีใครเขากล้ามาทำ พอดี มีคนไอ้นี่มาขอความเห็นใจด้วยค่ะ
ครับส่วนสุนัขที่เสียชีวิตไปเราก็อยากจะขอโทษ ต่อชีวิต
ขอโทษค่ะขอโทษจริงๆยอมรับว่าทำรุนแรงเกินไปจริงๆแต่คือคนบันดาลโทสะ ทำด้วยความบันดาลโทสะขอโทษจริงๆขอโทษใน ทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนรู้สึกแย่อยู่แล้วตัวดิฉันเองไม่ได้รู้สึกดีใจสักนิดรู้สึกแย่มากกว่าด้วยซ้ำ
เราสำนึกผิดต่อสิ่งที่เกิดขึ้น
สำนึกผิดแต่จริงๆเรื่องมันเกิดขึ้นมาแล้วเราจะทำยังไงเรายอมรับกระบวนการยุติธรรมของเขาอยู่แล้วเราไม่ได้หนี เราไม่หนีเราไม่คิดจะหนีเลย
ครับ
แต่ ทุกคนต้องเข้าใจได้ว่าก่อนที่มันจะเกิดเรื่องมันต้องมีเรื่องมาก่อนหน้านี้